เหมือนแชมเปญเลยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์โอเล่รสสตรอเบอรี่นะคะไวน์โอเล่เป็นยังไงนะคะก็คือนี่นะคะ โอเล่เป็นลูกอมโอเล่แบบนี้สูตรในวันนี้นะคะโอเล่1ถุงนะคะใช้100เม็ดนะน้ำตาลทราย1กิโลจะใช้น้ำเปล่านะคะ3ลิตรนะเดี๋ยวเรามาเตรียมลูกอมโอเล่กันเลยนะ นี่นะคะก็จะได้เป็น ลูกอมแบบนี้นะ กลิ่นหอมมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแกะลูกอมโอเล่ให้ครบทุกเม็ดก่อนนะเดี๋ยวมาดูในขั้นตอนต่อไปนะ ตอนนี้นะคะเราก็แกะลูกอมโอเล่นะครบหมดทุกเม็ดแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะเราจะต้มน้ำนะคะ เราใช้น้ำทั้งหมด3ลิตรนะแต่ว่าเราจะแบ่งต้มบางส่วนก่อนนะคะ เราเทน้ำลงไปประมาณ500 ml นะ เปิดเตาเลยค่ะ เราจะยังไม่ต้มหมดนะคะต้มแค่500 ml นะตอนนี้น้ำของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะเราจะเทลูกอมโอเล่ของเราลงไปเลยนะคะเทลงไปหมดเลย สีสวยมากนะคะเพื่อนๆดู เดี๋ยวเราจะละลายลูกอมก่อนนะคะ เราใช้น้ำแค่500 ml นะคะมันจะละลายง่ายนะถ้าเพื่อนๆเทหมด3ลิตรนะคะมันใช้เวลานานนะคะกว่าที่ลูกอมเราจะละลายนะ ตอนนี้ลูกอมของเราก็ละลายหมดแล้วนะคะเราจะเติมน้ำตาลทราย1กิโลนะวันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะเพราะว่าอยากจะให้สีไวน์ของเราใสๆนะคะป้าหมูใช้น้ำตาลทรายขาว1กิโลนะ เบาไฟก่อนได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไฟแรงเกินน้ำตาลจะไหม้นะ เราเติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปได้เลยนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายนะคะเราจะต้มต่ออีก5นาทีนะ เราจะพักในส่วนของน้ำต้มลูกอมโอเล่นะคะให้ได้อุณหภูมิ 35 องศาก่อนนะคะถึงจะไปสู่ขั้นตอนการหมักยีสต์ต่อไปนะ ตอนนี้นะคะน้ำที่เราต้มลูกอมนะก็ได้อุณหภูมิตามที่เราต้องการแล้วนะคะประมาณ 30-35 องศานะเราจะตักน้ำแบ่งใส่ชามเล็กไว้แบบนี้นะคะเพื่อที่จะเทสยีสต์นะ เดี๋ยวเราจะใส่ยีสต์1ช้อนชานะคะเพื่อหมักนะ วันนี้เราจะใช้ยีสต์ทำขนมปังแบบนี้นะคะ ใส่1ช้อนชานะวันนี้นะใส่ลงไปในชามเล็กเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะ นี่นะคะเราจะทิ้งให้ยีสต์เขาทำงานก่อนนะคะระหว่างนี้นะเราจะเทน้ำที่เราต้มลูกอมโอเล่ลงถังหมักนะ ตอนนี้ยีสต์ก็ขึ้นฟูดีแล้วนะคะเราจะเทยีสต์ลงถังหมักเลยนะ ถ้ายีสต์ขึ้นฟู แบบนี้นะคะเห็นไหมคะขึ้นฟองแบบนี้หมายความว่ายีสต์ทำงานได้ปกตินะถ้ายีสต์ตกตะกอนนอนก้นนะคะน้ำที่เราหมักมันจะใสๆนะแบบนั้นยีสต์หมดอายุนะคะใช้ไม่ได้นะ ถ้ายีสต์ขึ้นฟองแบบนี้นะถึงจะเทลงถังสำหรับหมักนะคะเทลงไปได้เลย เราเทยีสต์เสร็จนะคะ ปิดฝาถังให้สนิทก่อนนะ ทำการเขย่าถัง เราเขย่าถังนะคะเพื่อที่จะให้ยีสต์กระจายตัวแล้วก็ทำงานได้ไวขึ้นนะเขย่าถังเสร็จเพื่อนๆต้องคลายเกลียวออกเล็กน้อยนะ นี่นะคะคลายเกลียวออกเล็กน้อยแบบนี้พอแล้วเราจะหมักในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ7วันเดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตนะว่า ไวน์โอเล่ของเรา7วันจะมีรสชาติที่ถูกใจเราหรือยังนะเดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์โอเล่นะคะ ป้าหมูหมักไปตั้งแต่วันที่28เดือน10นะวันนี้วันที่6เดือน11นะรวมระยะเวลาในการหมักนะคะ10วัน10วันรสชาติโอเคเลยนะเพื่อนๆอร่อยใช้ได้เลยนะ ดื่มง่ายเหมือนค็อกเทลเลยนะคะ จริงๆไม่ต้องน็อกยีสต์ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราอยากจะเก็บไว้ระยะยาวนะคะควรที่จะน็อกยีสต์นะคะแล้วก็ การน็อกยีสต์เป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ต้องการด้วยนะ เราจะได้ดื่มแบบปลอดภัยมั่นใจนะคะเดี๋ยววันนี้ป้าหมูจะมาน็อกยีสต์นะคะ เดี๋ยวเราเทลงกระมังไปได้เลย กลิ่นหอมมากนะเพื่อนๆป้าหมูแทบไม่ได้เติมอะไรเลยนะ เปิดเตาเราใช้ไฟอ่อนนะวันนี้ป้าหมูจะน็อกที่อุณหภูมิประมาณ 45 องศานะคะ วันนี้เราจะไม่เติมน้ำตาลนะคะ เพราะว่ารสชาติไวน์ที่ป้าหมูได้คืออร่อยกลมกล่อมมากเลยนะ มีกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมของทอฟฟี่โอเร่นะแล้วก็ ความหวานพอดีเป๊ะเลยนะคะวันนี้เราจะน็อกแค่พออุ่นๆเท่านั้นนะ เห็นไหมคะ เด้งดีดแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิตอนนี้ได้35นะคะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะ วันนี้เราจะไม่น็อกที่อุณหภูมิสูงนะเราอยากจะให้ไวน์เรามีรสชาติที่ซู่ซ่าหน่อยนะคะ สักประมาณนี่นะคะ41นะคะตอนนี้เราจะปิดเตาเลยนะ ตอนนี้เตาของเรายังจะมีความร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะได้43องศานะป้าวันนี้เราจะน็อกที่อุณหภูมิ45องศานะคะเอาแค่นี้ก็พอนะเพราะว่าเราตั้งคาบนเตาเนี่ยความร้อนมันจะยังมีนะคะ เราจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะ เราจะปล่อยให้ไวน์โอเร่เราเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการบ่มต่อไปนะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะคะ ตอนนี้นะคะไวน์โอเล่ของเราก็ได้เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะป้าหมูจะใส่ถังสำหรับบ่มเลยนะคะ ในขั้นตอนการบ่มนะคะเราจะต้องปิดฝาถังให้สนิทนะ เดี๋ยวป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ7วันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เราบ่มไป7วันไวน์โอเร่ของเราจะสีสวยมีรสชาติที่หอมหวานขนาดไหนนะเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์โอเร่นะคะ หลังจากที่ป้าหมูบ่มไปเพียงแค่3วันนะคะก็ได้ความใสของน้ำไวน์มากเลยนะป้าหมูก็เลยมาอัปเดตเพื่อนๆดูเลยนะคะวันนี้เห็นไหม สีสวยมากเลยป้าหมูไม่ได้ใช้ไซรัปเลยนะคะใช้สีจากลูกอมโอเร่เท่านั้นนะ นี่นะคะ สีสวยมากกลิ่นหอม สูตรนี้นะคะได้แอลกอฮอล์ที่สูงเหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเทชิมนะคะ นี่นะป้าหมูแบ่งไปแช่ช่องฟิตมาเพื่อนๆดู มีความเป็นเซอร์บี้หน่อยๆนะ นี่นะคะ ดูสีสวยมากเลยนะสีเหมือนแชมเปญเลยนะเพื่อนๆป้าหมูจะมาลองเทชิมนะวันนี้ ดูสีค่ะเพื่อนๆสีสวยมากเลย สีเหมือนแชมเปญเลยนะคะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ กลิ่นหอมมากค่ะเพื่อนๆ อร่อย อร่อยมากเพื่อนๆอร่อยมากค่ะกอไก่ล้านตัวเลยนะใครไม่ทำถือว่าพลาดนะ สูตรนี้นะคะเหมือนค็อกเทลนะ มึนเล็กๆนะไม่ได้แอลกอฮอล์สูงปรี๊ดจนแบบดื่มแล้วเมาแบบนั้นไม่ใช่นะคะ ดื่มเพลินๆคุยกันไปเพลินๆนะเหมือนค็อกเทลเลยนะ สีสวยรสชาติแบบผู้ดีมากนะคะเพื่อนๆ ป้าหมูการันตีเลยนะแต่ละสูตรที่คิดค้นออกมานะคะอร่อยจริงนะถึงจะนำมาเผยแพร่ให้สมาชิกได้ทำตามนะคะสูตรนี้หาวัตถุดิบได้ง่ายมากเลยนะเพื่อนๆเข้าเซเว่นโลตัสบิ๊กซีมีหมดเลยนะคะ ลูกอมโอเล่ขนาด100เม็ดนะในสูตรนี้นะคะ ไวน์โอเล่นะคะเพื่อนๆลงทุนน้อยมากเลยนะแต่พอเราหมักสำเร็จเรียบร้อยนะคะ บ่มแล้ว ใส่ขวดสวยๆแบบนี้นะคะเหมาะที่จะเป็นของขวัญของฝากต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะ ป้าหมูรีบทำรีบปล่อยคลิปนะคะเพื่อนๆจะได้ทำทันนะ สูตรนี้นะคะใช้เวลาหมักไม่กี่วันนะแล้วก็ป้าหมูบ่ม3วันก็ได้น้ำที่ใสกิ๊กแบบนี้เลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นอาทิตย์นะคะสูตรนี้ไวมากนะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์นะคะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย ป้าหมูทำคลิปนะคะถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนจริงจังนะสามารถที่จะกดเข้าห้องสอนทำคอมบูชา by ป้าหมูได้นะคะ ป้าหมูเปิดห้องไว้สำหรับสมาชิกทุกคนนะ สามารถที่จะกดเข้าไปในห้องได้เลยนะคะไม่ต้องรออนุมัตินะป้าหมูเปิดเป็นสาธารณะเอาไว้ค่ะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ ห้องสอนทำคอมบูชา by ป้าหมูนะคะเอาไว้ใต้คลิปนี้นะถ้าใครสนใจอยากจะเข้าห้องเรียนฟรีนะคะสามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะป้าหมูเป็นห่วงค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ